แล้วก็จะมีตัวบอร์ดที่ใช้เป็น B760 MDS3H DDR4 จาก Gigabyte Storage M.2 512 GB NVMe มี RAM 32 GB เป็น DDR4 bus 3200 จากแบรนด์ Apacer NOX แล้วก็เป็นสีขาว ก็คือจะใส่คู่ 16 2 คู่รวมกันเป็น 4 ตัวนะครับ นี่ตรงนี้สวยมากเป็นตัว RGB สีขาว Power ใช้เป็น 700 วัตต์ 80 พัทจาก XIGMATEK แล้วก็จะมีตัวชุดน้ำปิด 2 ตอนนะครับจาก Tsunami แต่ว่ามันพิเศษคือมันเป็นตัว Pro RGB แล้วก็เคสตัวนี้ที่เป็นตัวอะไรนะ XIGMATEK CUBI ที่เป็นเคสที่เข้ามาใหม่ฝาข้างเขาก็จะเป็นกระจกรอบด้านเลยฮะ1ชิ้น 2 ชิ้น แล้วก็ตรงนี้จะมีชิ้นหนึ่งนะครับ ก็จบไปในงบ 51,000 ถ้าแบบว่าเครื่องนี้นะ ไปใส่อยู่ในเคสธรรมดาไม่เอาชุดน้ำโอ้โหลดไปโคตรเยอะ ลดไปประมาณ 5,000 ได้ ก็ถูกกว่านี้ก็เหลือประมาณ 45,000 อะไรมา 46,000 นะครับ